สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำฟังสบาย วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวที่อยากฝากไว้สำหรับทุกคนที่กำลังรู้สึกชีวิตมืดมน เหมือนไม่มีทางออก ขอเพียงแค่คุณลองทำสิ่งนี้ดูนะคะ จุดธูป3 ดอก ไหว้พระในบ้านให้ถูกวิธี แล้วสิ่งดีๆ จะค่อยๆ ปรากฏให้เห็นในไม่ช้า ลองฟังให้จบแล้วทำตามด้วยใจศรัทธานะคะ การไหว้พระในบ้าน แม้ดูเหมือนเรื่องธรรมดา แต่หากเราทำอย่างถูกวิธี ก็สามารถเปลี่ยนพลังชีวิตได้จริงๆ ชาวพุทธเราเชื่อกันมาช้านานว่า พระพุทธรูปในบ้านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกปักคุ้มครองบ้าน ดังนั้น สิ่งแรกเมื่อเข้าอยู่บ้านใหม่ จึงนิยมตั้งหิ้งพระเพื่อให้บ้านสงบร่มเย็น โดยการตั้งหิ้งพระที่ถูกต้องควรคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะ 1. หิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา ควรอยู่ในที่สูง สะอาด สงบ ถ้าเป็นบ้านสองชั้น ควรอยู่ชั้นบน หากมีผู้สูงอายุอาศัยชั้นล่าง ก็สามารถตั้งชั้นล่างได้เพื่อความสะดวก 2. ตำแหน่งต้องไม่ตรงกับห้องน้ำ ห้องครัว หรืออยู่ในห้องนอน ถือว่าไม่เป็นมงคล 3. ไม่ควรตั้งหิ้งพระใต้บันได เพราะเปรียบได้กับการเหยียบย่ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 4. ไม่ควรอยู่เหนือตำแหน่งประตูบานเปิดปิด อาจสั่นสะเทือนจนองค์พระตกหล่นได้ การจัดโต๊ะหมู่บูชาควรมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ พระพุทธรูปวางสูงสุด อาจเลือกเป็นพระประจำวันเกิด พระสาวก เช่น พระสารีบุตร พระอานนท์ พระอริยสงฆ์ เช่น หลวงปู่โต หลวงปู่ทวด เทพ เช่น พระพิฆเนศ วางด้านซ้ายต่ำกว่าพระพุทธ เครื่องบูชา ธูป เทียน ดอกไม้ พวงมาลัย น้ำเปล่า ขนม หรือผลไม้ การจุดธูปและเทียน ใช้ธูป3 ดอกหมายถึง พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ หากกังวลเรื่องควันหรืออันตรายจากไฟ สามารถไม่จุดก็ได้ ตั้งจิตบูชาด้วยใจสงบแทนได้เช่นกัน เทียนสองเล่มหมายถึง พระวินัย ฝึกกายวาจาใจ พระธรรม ฝึกจิตให้สงบ ของบูชามงคล ดอกไม้ ดอกบัว ความบริสุทธิ์ สำเร็จ ดอกดาวเรือง รุ่งเรือง ก้าวหน้า ดอกมะลิ สุขสงบ อยู่ดีมีสุข ดอกกุหลาบ งดงาม ประสบผลสำเร็จ ดอกบานไม่รู้โรย ความรักมั่นคง น้ำเปล่า ถวายทุกวัน เปลี่ยนน้ำใหม่เสมอ ข้าวปลาอาหาร ถวายได้ตามสะดวก ไม่จำเป็นต้องทุกวัน วันเวลาในการไหว้พระในบ้าน จะไหว้ทุกวันหรือเฉพาะวันพระก็ได้ ขอเพียงมีใจที่สงบ ศรัทธา เลื่อมใส ตั้งจิตบูชาด้วยความเคารพ พร้อมทั้งน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดนี้คือแนวทางการไหว้พระในบ้านให้ถูกต้อง เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต หากคุณกำลังทุกข์ หากคุณรู้สึกสิ้นหวัง ลองกลับมาที่จุดเริ่มต้น เริ่มจากจุดเล็กๆ คือการกราบพระในบ้านด้วยใจที่ตั้งมั่น ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางช่องธรรมฟังสบาย หากเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสงบร่มเย็น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงจิตค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ